โอเคกลับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะอยู่ผมบัมเกลซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม ที่โคตรจะปัญญาอ่อนนะมันเป็นเกมแบบยังไงก็ไม่รู้นะ ต้องยิงลูกโป่งอ่ะอืม อืม นี่อือ นะ มาครั้งที่สองเอา เออโฆษณา ไม่ได้ปิดโฆษณามา อือ ยิงนี้ยิงนี้ยิงนี้เห็นอยู่มันคืออะไร ยิง <laughs> อืม อืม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  อืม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  อืม อืมอืม ตัวมันตัวเตี้ยทุกคน มาตายไปแล้วนะ เออจากนั้นก็ อืมเนี่ยล่ะเออเออเออ เออเออ เออ กินแอปเปิ้ลก่อน จะมาไม่กินเลย มา ผมกิน จุดอ่อนของมัน อืม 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 เอ้ยเออมองไม่เห็น เออเออเออ ไหนอ่ะ เออ โคตรห่าเลย ชิบเป่งละบอสเหรอ อืม อืมอืม อืม โอ้ยเออเออ อืมอืมอืม เอออืม อืม อืม อืมอืมอืม เอาหน้ามันยาวนะเออ ยิงหัวใจมันนะทุกคนเออ อืมยิงหัวใจมันนะหัวใจมัน อืม เกรปืนใหม่ รู้สึกว่าใช่ด้วยนะ อ้ายอ้า อ้าใจไม่ได้ อือหัวขาด อืมเดินไม่ได้ อืม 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 อืมอ่า <laughs> เออ เอาทำอะไรเนี่ย น่าสนใจไหมทุกคน น่าสนใจนะ โอเค มานี้มีปืนอ๋อ จากการที่เราได้มาใช่ไหมเราปืนนี่แหละ ปืนเล็กนี่แหละ เออมา ตัวเล็กเหรอ ดูก่อนตัวเล็ก อืม อืม อืมอืม อืมโอเค ต้องยิงตัวหลังก่อนนะเออชีเป่งอะ เออ เขาอยู่ไม่ เอ้ยเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์เพลงกับติดลิขสิทธิ์ เออเออนะฮะ มันไปนู่นแล้วนะแล้วก็ เออนะฮะ ยิงแขน เออนั่นแหละดีมากเออนั่นแหละนะ โอ้ เออเออ เออเออเออ เออยิงไม่ได้ อือ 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 นั่นแหละ อืออ่ะอือแหละอือ ใครอยู่นะวะใครอยู่นะวะใครอยู่นะวะกันใครอยู่นะวะ ฮะผมรู้แล้วทุกคน อืมอ้าว อ้าวอ้าว อ้าว อืม ผม เออนั่นแหละ เออนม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 ตัวเองก็ไม่สนใจเหรอ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละ อือขา ขา ใครอยู่ใน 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 ใครอยู่ในแกสโอ เค บอสอีกแล้วนะทุกคน อุ้ยอันนั้นน่ารักจัง มาเออเกือบโดน โอเค ยิง ไอชิปปิง อือยิงขาขาดเลย อือ อือ อืออือ เออ มาเมื่อกี้ฆ่าบอสแล้วนะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า เพราะไงอะ มันมีแฮกเกอร์โทรมาหาผมนะฮะผมก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ ค่ะ you know X you know มาฮะ ใคร you know X ใคร you know เอ้าปืนใหม่มาแล้วเหรอ ไม่รู้เรื่องเลย อะไรเหรอ ไปเดี๋ยวเข้าไป
ไปหรือไม่ไป
โอเค ยิงขาม เอาบักเหรอบัก โอเค รักก่อนนะมันจะโหดมันนะอือ มา โอ๊ยอะไรอ่ะ อ๋อ อือ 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 ไปแล้วนะทุกคนโอเคใครที่ชอบคลิปชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับไม่ขอตัวไปก่อนสลายบ๊ายบายจ้า
โอ้โห